เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับช่อง FI2 Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น rank ใน Matchday นะครับผมก็ก่อนจะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนที่ทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาด คอนเทนต์เป็นคลิปแรกๆนะครับผม นี่เราก็จะมาเล่นใน full team ชาติอังกฤษนะครับกับระบบ 4-1-2-3 นะครับ โอ้เจอกับ rank 981 นะครับโอ้โหโคนามิ ใจร้ายหรือใจดีครับเนี่ย <laughs> ครับผมเขาก็มาในระบบ 4-3-3 นะครับระบบนี้ก็น่าจะ เป็น ก็นี่นะครับผมวันนี้ฮะ ผู้รักษาประตูก็เป็น รอน นานุมานะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีนะครับผมแล้วก็ เป็นทีมของ ปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับผม มาที่สนามของอิตาลีนะครับผมสนามของฝ่ายตรงข้ามเราเองนะครับ บอลจะเขี่ยเริ่มที่ เบนเซม่าครับ เบนเซม่าจะเขี่ยทางซ้ายมือไปทางขวามือครับผม เบนเซม่ามาที่ปอกป่าพอพ็อกพาครับสโตนจอห์นสโตนครับมาที่ บูชิลลี่ครับและส่งติดจอร์ซานโชและซานโช speed หนีบูชิลลี่และมีความเร็วอยู่แล้วครับซานโชแล้วยิงเรียบร้อยครับผม1-0จากจอร์นซานโชครับ4 นาทีครับผมอังกฤษนำอิตาลีแล้ว1-0ครับโอ้โห ถือว่านำเร็วมากๆครับ จังหวะนี้ เอาละครับ นำไวจริงๆครับผมอังกฤษเราและแรดฟอร์ดมาที่จอนาธานโช แล้วมาที่จลาดเล่น 1-2 กันครับมาที่แล้วจะให้กับเซอร์ลิงก็ไม่ได้นะครับโดนเข้าบอลแล้วมาที่แม็กไวร์ชอครับเปิดติดโมซาร่าตรงนี้ มาที่จะคืนช้าหรือเปล่าครับเดวิดไม่ทำมาได้แล้วส่งติดดีแคนไลท์ครับมาให้กับแรดฟอร์ด โซเบลโซคัมเบลจะส่งเนียบจิตกาวี และเมสันเมาส์คืนแหม่ได้ไหมครับได้มาที่จลาดเมาส์ชิปให้กับซอนซานโช จราครับมาเมสันเมาส์ สเตอร์ลิงครับมาที่ลูกชอ เมาครับ เมาได้หรือไม่ครับลูกนี้ไม่ถึงเลยครับ มาที่โมซาร่ากวาดบอลลูกนี้ให้กับ เบนเซม่ายิงตัดอัดแม่งเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ดิแฮนสันนี้บอกว่าโอ้โหผมเจ็บนะฮะตอนนี้ <laughs> โอ้โห เอาเลยครับ แล้วมาที่เมานี่ครับแรดฟอร์ด เบนเซม่ามาจะคืนตรงนี้ส่งติดเลยครับตรงนี้แล้วมาที่แรดฟอร์ดจะติดดิแคนไลท์เลยครับ แล้วแย่งบอลได้จากสเตอร์ลิงและลูกนี้ยิงอัดขวาและเลียดเรียบร้อยครับผม2-0ครับผมจาก ลาฮิมสเตอร์ลิงครับโอ้โหยิงลูกนี้เลียดแล้วดอนนาม่ารับไม่ทันปัดไม่ทันแล้วโดน 2-0 เลยครับ โอ้โห เอาเลยครับ2-0ผมอังกฤษนำ ทีมชาติอิตาลีไปแล้วผมตอนนี้ แฮนรี่แม็กไวเปิดมาให้ซานโชแต่ส่งช้าไปติดเปานี่ครับ ซานโชมาที่แรดฟอร์ดพลิกหลบมาเห็นแล้วซาเตอร์ลิงมาที่ซานโชพลิกหลบมานี่ครับมาที่อาโนเทนเลสเนอร์ครับไม่ได้เลยครับตรงนี้ติดเมาส์นี่ครับมาที่แรดฟอร์ดเจอโซคัมเบลสไลด์แต่ไม่ฟังครับผมมาที่ มิแฮมแล้วส่งช้างไหม หรือไงครับส่งได้อยู่ที่อาโน แล้วก็ล้ำหน้าครับผมของ แรดฟอร์ดครับ โอ้โห2-0เลยครับเจ้านี้ ดอนนาม่าครับ เปิดมาครับมาที่ แบ็คขวาไม่ถึงแล้วครับลูกนี้แรดฟอร์ดเล่นชิงวันทูกันครับ แล้วจังหวะนี้เตอร์ลิงส่งเห็นแล้วยิ้มเรียบร้อยครับผมโอ้โห ได้หรือเปล่าครับน่าจะล้ำหรือเปล่า นั่นเลยครับผมล้ำหน้าครับโอ้โห เอาเลยครับ มาที่มานี่ครับเปาโลมานี่ นี่ก็เป็นกองหลังกันนะครับตอนนี้ครับมาที่เจอราร์ด เป็นแข้งครับมาคืนตรงนี้ไม่ถึงเลยครับ ดิแคนไลท์ครับผม ซาร่า โมซาร่าพลิกหลบได้แล้วได้ไหมไม่ได้ยังไง แล้วมาที่เบนเซม่าเจอโซคัมเบลนี่ครับ แล้วมาที่เซอร์ริงลูกนี้แรดฟอร์ดเห็นแล้วจอห์นซานโชโอ้โห เข้ามือดอนนาม่าเฉยเลยครับจังหวะนี้ ปาโลมานี่ครับ มาโนี่แล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับด้วยสกอร์2-0ครับผมจาก จอห์นซานโชแล้วก็ลาฮิมเซอร์ริงครับ เรามาต่อครึ่งหลังกันต่อครับผมมาที่ฟอร์ดมาเมาส์มาที่เซอร์ลิงก็ บอลมันแรงย้อนหลังเซอร์ลิงไปครับผมนี้มาที่จอสโตนนี้ได้หรือเปล่าและเบคแฮมซานโชคืนกับเมาส์แต่ติดดิแคนไลท์แล้วกาวีไม่ใช่ปอปักป่า พอปอกปามาที่ซานโชเห็นแล้วลูกนี้ครับผมเปามานี่ตัดคืนมาแล้วบูชิลี่ตักมาแล้วเจอแล้วถอดยิงเรียบร้อยครับผม3-0ครับ โอ้โห3แนวรุกของเรานี่ยิงกันครบทุกคนเลยครับ จังหวะนี้ครับผมทำให้ทีมอังกฤษนำ ทีมชาติอิตาลีไปแล้ว3-0ครับ ลูกแรกเป็นซานโชลูก2เป็นเซอร์ลิงและลูก3เป็นลาคัตแรดฟอร์ดผม3กองหน้าเรายิงครบทุกคนเลยครับโอ้โห ซานโชหมุนกลับ double touch มาให้กับอาโนแล้วหมุนหลบมาและอาโนลองเปิดลูกนี้นะแล้วฟอร์ดมง โอ้โหโชว์เหนือกัน2คนเลยครับทั้งจอร์ซานโชแล้วก็เทน อาโนครับผม ตัวนี้ครับมาเปิดวันที่ แบ็คขวาครับ ถ้าผิดก็ต้องถ้าไม่อ่านอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่จอห์นซานโชมีความเร็วลูกนี้กระชากหนีลูกชอก็ได้หรือเปล่าครับลูกนี้ไม่ถึงนะครับ แล้วมาที่เมสันเมาส์หลบหนึ่งมาหลบมาอีกหนึ่ง เมาส์หลบมาสองครับลูกนี้ครับ เมสันเมาส์หลบกาวี่แล้วลงมาแล้วได้ไหมได้อยู่ครับเมาส์ยังไงครับเมาส์โดนไหมได้ไหม ไม่ได้ครับโอ้โหเจอดิแคนไลท์ไปไม่เป็นเลยครับดิแคน เมสันเมาส์ครับ ลูกนี้ครับมาที่จอห์นซานโชเปาโลมาลดินี่ครับ เจ้าหนูกาวี่มา เอ็มปาเป้เอเป้พลิกหลบได้เลยลูกนี้โซคัมเบลแล้วยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะพลิกหลบมาผ่านโซคัมเบลแล้วก็ แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแล้วก็ยิงอัดด้วยเท้าซ้ายแล้วแต่ผ่านมือดีแฮนสันครับ แล้วพอป๊อกปาจะเปิดเล่นลูกนี้มาแล้วโมงได้เจอจรัสมา แล้วจะลองยิงหรือเปล่าที่ดิแคนไลท์ลองยิงเลยครับโอ้โห จังหวะท้ายนี้ก็เป็นของอิตาลีแต่ไม่ได้ประตูครับ โอกาสลุ้นประตูจากเอ็มบัปเป้แล้วน่าจะเป็นประตูมากๆแล้วครับแต่ไม่ผ่านมือคนนี้ครับดีนเฮนเดอร์สันครับ แล้วมาที่ลุคชอ เมาส์ครับ เมสันเมาส์ลูกนี้ลองโชว์เหนื่อยอีกครั้งหนึ่งไม่ โดนสไลด์ขาลอยเลยครับเมสันเมาส์ซานโชมาที่ลาฮิมเซอร์ลิงกาวี ส่งขึ้นมาจากซานโชครับซานโชเปิดมาจะให้กระติดตัวคัมเบล แล้วเจอหลาดมาให้ แรดฟอร์ดซานโชและ double touch ลูกนี้ถึงไหมอันนั้นอยู่ ซานโชหลบมาซานโชเลี้ยงตัดเข้ามา double touch มา double touch แล้วก็จะวิ่ง speed แต่ไม่ผ่านในคาราอีกแล้วครับโอ้โห ฝั่งเขานี่แคนไลท์ตัดบอลได้ทุกคนเลยครับตัดบอลแม่นยำมากๆครับผมแคนไลท์ครับ เหลือเวลาอีก9นาทีก็จะหมดเวลาของเกมเกมนี้แล้วครับ มาที่ดีแคนไลท์ครับผม เอานี่ครับผม ปอปอกป่า ปอปอกป่าลูกนี้แทงให้กับ จะให้กับเอ็มบัปเป้แต่ไม่ผ่านแม็กไวร์และอาโนลองพลิกม้วนตัวมา อาโนไม่ผ่านแรดฟอร์ดลูกนี้ครับ มาที่โซคัมเบลลูกนี้อ้าวติดดีแคนไลท์เลยครับผม ดัดบอลได้ดีๆจริงๆครับดีแคนไลท์ซานโช ไม่ผ่านเดวิดแฮมเมสันเมาส์มา เมาส์ลอง double touch หลบดีแคนไลท์มาได้เมาส์ลอง speed มาลูกนี้ครับ เมสันเมาส์ จะ double touch หนีนะแต่ไม่ได้ครับนี้รอบเวลา2นาที จะจบแล้วครับก็จบเกมด้วยสกอร์ของอังกฤษไป3-0นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ถ้าใครชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนครับ